สวัสดีค่ะ พบกับฝน PBRI Channel คลิปรักสุขภาพ ผลิตโดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก วันนี้พบกับคลิปที่น่าสนใจ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวกุสุมาเพชรสุวรรณการ์ตูนค่ะ
ผมนายสราวุธส่งนอกน้ำหวานครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้กรรมวิธีการผลิตข้าวกล้องงอกเพื่อสุขภาพครับการ์ตูน ซึ่งเราจะทำการเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้านครับการ์ตูนรู้หรือไม่ว่าเป็นใคร
เขาคือใครเหรอคะ
งั้นเราไปดูกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธัญญามัทปนังนะคะ
คุณอาเริ่มทำข้าวกล้องงอกได้ยังไงครับ
เกิดจากการข้าวราคาตกค่ะ ก็เลยอยากจะให้ข้าวมีราคาเพิ่มขึ้น ก็เลยจะมาแปรรูปต่อยอดให้ได้ราคาเยอะเพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วมันแตกต่างจากข้าวปกติข้าวสวยที่เราทานกันยังไงครับข้าวกล้องงอก
แตกต่างตรงที่ข้าวขาวมันเป็นขัดขาวมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่ากับข้าวกล้องงอก ข้าวกล้องมันจะกระเทาะรอบเดียวมันจะมีสารนี่ป้องกันมะเร็งลำไส้นะคะ เพราะว่ามันจะมีกากใยใช่ไหมคะ
เริ่มต้นจะเป็นการเกี่ยวข้าวแบบใช้มือเกี่ยวนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะเป็นการทำให้ข้าวยังคงสภาพ และมีคุณภาพมากที่สุดค่ะสำหรับรวงข้าวที่เกี่ยวแล้ว จะเอาวางผึ่งแดดไว้ในบริเวณนั้นก่อน เพื่อตากแดดให้ข้าวแห้ง 4-7 วันโดยประมาณ ถึงจะทำการมัดข้าว เรียกว่ามัดฟ่อนข้าวค่ะ จากนั้นจะนำข้าวที่มัดแล้ว มากองไว้ที่ลานตี เพื่อทำการตีข้าว เป็นการนวดข้าวโดยวิธีฟาด อาจจะฟาดกับลานข้าวโดยตรง ในครุหรือภาชนะอื่นๆค่ะ
ขั้นตอนในการทำข้าวกล้องนะคะ ข้าวหังนี่แหละค่ะ เราจะนำข้าวมาแช่น้ำนี่ค่ะ อีก 3-4 ชั่วโมงเราก็มาดูอีก เพราะว่าข้าวเม็ดที่มันยังไม่อิ่มน้ำใช่ไหมมันก็ยังลอยอยู่ มาถึงขั้นตอนสีนะคะ เพราะว่านึ่งแล้วก็ผึ่งแห้งแล้วประมาณ 3-4 วัน ทีนี้เราจะทำการสีค่ะ
การคัดแยกข้าวหลังจากการสี เราจะใช้มือในการคัดแยก ไม่ใช้อุปกรณ์เครื่องจักรเพราะเป็นงานที่ละเอียด เราจะทำการคัดแยกเมล็ดข้าวที่ลีบ เบา ไม่มีคุณภาพออก ให้เหลือแต่ข้าวที่มีเมล็ดสวย และเต็มเมล็ดค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมข้าวกล้องงอก จะใช้ข้าวสองสายพันธุ์ผสมกัน เพื่อให้ข้าวมีประสิทธิภาพ และมีคุณค่าทางอาหารเพิ่มมากขึ้น โดยใช้ข้าวหอมมะลิ 105 ผสมกับข้าวมะลินิลสุรินทร์ในอัตราส่วน 3:1 ค่ะ ประโยชน์ของข้าวกล้องงอก ข้าวกล้องงอกมีกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากาบา ช่วยรักษาสมดุลในสมอง ทำให้สมองผ่อนคลาย นอนหลับสบาย ฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้แข็งแรง กระชับ และป้องกันการสะสมไขมัน นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในการป้องกันอัลไซเมอร์ บำรุงผิวพรรณ ลดความดันโลหิต ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยค่ะ แต่ข้อห้ามอันตรายของข้าวกล้องงอกคือ ไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์ เพราะผู้ป่วยโรคเกาต์ไม่สามารถเผาผลาญสารพิวรีนได้ จึงอาจจะตกค้างอยู่ในรูปแบบของกรดยูริก และเกาะตามข้อต่างๆ ทำให้ปวดข้อได้ค่ะ
พบกันใหม่กับสาระสุขภาพดีๆ ที่มีให้ท่านชมได้ทุกวัน ทางฝน PBRI Channel คลิปรักสุขภาพ สวัสดีค่ะ